เรียกเอาใบที่มันนั่นแห้งแล้วไหมลูก
อันนี้รักษาอุณหภูมิซื้อ
ฟังนั่นน่ะ
หอยแครงหน่อย เอาหอยแครงเพิ่มสองโล
เป็นแต่แต่
เอาเอาสันเอาเก้าโลครับเอาหอยแครงเพิ่มอีกสองโล
ได้ค่ะ
คิดไม่อีกเลย
ก็อันนั้นหาแล้วมันวะ
เหลือสามสามร้อยเจ็ดสิบคูณเก้า
จ้า
อืม
หนึ่งสอง
ตัวขอเข้าใจไหมครับ เจ็ด ยูทูบเบอร์เลยเอา
อืม
ครับวันนี้ผมผมผมครับ มาวันนี้เรามาซื้อกุ้งสดครับวันนี้กุ้งสดเราเหมาครับเราเหมาอย่างเดียวเหมาอย่างเดียวมีอะไรเหมาให้หมด
อืม
บางลาก็เอาขามานะ
มีเท่าไหร่เราเหมาให้หมดครับกุ้งแม่น้ำครับดูครับตัวตัวตัวครับเป้งๆครับตัวตัวเป้งๆครับตัว
ร้อยสามสิบ
ตัวเป้งๆครับยังดิ้นๆอยู่เลยครับนี่เป็นไงครับอ่าดูตัวเป้งๆครับ นี่กุ้งไข่ครับ
เอารวมรวม
อืมวันนี้เราจะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ
สามเจ็ดศูนย์คูณเก้า
จ้า
สี่พันสี่ร้อยสิบบาท
จากโลเก้าโลแม่นบ่
สี่พันสี่ร้อยสิบบาท
อืมร่วนข่าวให้แค่กับสองโลนะ
เออ
สี่พันสี่ไหม
เออ หอยแครงทั้งหมดจะเป็นหกโล
เอา อืม
แล้วก็
จ้า
กุ้งเป็นเก้าสี่พันสี่สี่พันสี่สิบวันแล้วกันนะครับ เป็นคิดเดียวตรงมันบ้าง
ขอขอบคุณครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลัก จ่าสิบเอกอภิวัฒน์พันบุรีครับ
แถมเนาะ
อะไรครับ
แถม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่ครับ present present ร้านหน่อย present ร้านหน่อย
ได้อีกถุงหนึ่ง
present ร้านหน่อยครับ ถุงนึงอยู่นู่นครับ present ร้านหน่อยครับแม่ค้าใจดีมากครับแถมแบบกระจุยกระจายมากครับ เดี๋ยวกลับไปแล้วกลับมาใหม่ครับบ้านเราอยู่ระยอง
ซื้อถึงสุวรรณภูมิ
อันนี้มามามาตุลาครับมางานศพ เอาหอยแครงเพิ่มอีกสองโลครับมาดูหอยแครงครับหอยแครงตัวเป้งๆครับ
ไอ้แก้ตัวนี้ไปเดี๋ยวจะถามมันเหลือตัวน้อย
ครับว่าเป็นยังครับเอาตักมาเลยครับมันก็เหลืออยู่ซ้ำนี่แหละครับ
เนียนค่ะ
ผมสิบอกผมก็สินาเกลียด คนอื่นสิบ่ได้กินน้ำไหมแต่ผมก็อยากได้หน่วยไงผมสิไปกี้ คนสิใจว่าเขาผ่ากับกระซามเพิ่นนะเอาหน่วยไงออกเว้ย บอกว่าหน่วยไงผ่าเป็นแก่ยาก
เพราะว่า หน่วยอ่ะ หน่วยยามันลวกก็สูงเขาก็แยกบอกอย่างเอาเนาะค่ะ
แมนครับหอย
ว้า
อันนี้ซื้อร้านนี้ยังเหรอครับ
ร้าน
นี่เด้
ร้านสะพานกุ้งสดจ้า
สะพานกุ้งสดนะครับอยู่แถวแถวบ้านปู่นะครับปู่ลิงนะครับไม่ใช่ปู่พักปูนา
อันเดียวกันเหรอค่ะ
เอาแมนบอก
แมนค่ะ
อืม
เอาคนก็บอกบอกมีกับยางตำตะ ผมว่าผมกับสังกะสีเดียว
บักลามาหาไปใส่ให้ซอยอ้ายลูก
ไป
ได้ไหม อู้รถอาย
เดี๋ยวกินมา
รถอายเยี่ยมไก่
เอาไว้นี่ครับ
ฮะ
ไปหาซอยอ้าย
เอาเอาอะไรครับเอาแม่ครับกินได้เลยครับ
จ้า
เอา
หอยแครง
เอาเราทำหมดเลย
เออ เช็คเบิ่งดูของ
รีวิวครับ
ของครบบ่
รีวิวครับเรารีวิวหอยแครงครับ
หอย หอยแครงจักโล
หอยแครงหกโลครับเราซื้อหอยแครงมาตัวเป็นเป้งครับ
หกโลกุ้งจักโล
กุ้งเก้าโลครับดูหอยแครงครับดูหอยแครงครับดูหอยแครงครับ
กุ้งเก้าโล กุ้งเก้าโลโอเค
ดูหอยแครงนะครับอ่าสุดยอดไหมนะครับวันนี้ เรากินกินจนขี้แตกครับวันนี้ ขอบคุณครับจ่าสิบเอกครับลูกอาจารย์สำราญสันโมลีครับ
พันแปดสิบบาท
หกพันแปดสิบบาท
สี่พันสี่ร้อยสิบบาท ครับ สี่พันสี่ร้อยสิบบาท
ขอบคุณครับผม
สี่พันสี่ร้อยสิบบาท
อ่ะพี่นำมาครับ
อะไรจังหวัดสี่พันสี่ร้อย
อันนี้
สี่ร้อย
สิบบาทเอาเอาวันครับสิบบาท
ไปครับขึ้นรถครับขอบคุณนะครับ
จ้า
เดี๋ยวมือหลังมาอุดหนุนไม่หรอกครับ
เอา มึงเอาสิบบาทให้เพิ่นไปนี่
ยังยังยัง
อ๋ออ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ให้เพิ่นเช็คเงินก่อนให้เพิ่นเช็คเครื่องก่อน
เออเดี๋ยวถ่าย
เออไปนับกัน
เดี๋ยวถ่ายไปนำกันเลย
แม่ค้าเราใจดีสุดๆนะครับสิบบาทแม่ค้าไม่เอานะครับสี่พันสี่ร้อยสิบบาทแม่ค้าขอแค่สี่พันสี่ร้อย กดฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับร้านขายกุ้งสะพานบ้านกู
โอเค
ขอบคุณครับ
อ่ะ
ไปครับจออมตัวครับ
เอากูขยำบิน
อย่าไปขยำกินมาไว้เบิ่ง
เฮ้ยยังมันไก่ยังเป็น โอ้
ไอ้ตัวไปแจ้งเองไงเออแม่นี่เด้อ
วันนี้
นี่ไงล่ะ กันนั้นถ้าเจอครับพร้อมกันทั้งเลยนี่มีเวลากินน้ำกันเจอ
อันดับรถตู้วันนี้ต้อง
เจอโอ้ยปานนี่จะเจอเปล่าครับไปแล้วก็ยังไอ้ตกเลยนะ
น้ำเต็มหอแล้ว
ไปกลับบ้านเรา
ไปบอกอีตัวเตรียมเตาเลยเด้อ
อันนี้บ่เป็นคนมันบอกจ้านี่แม่
เจ๊ก็ได้ ช่วยก็ได้บอกอีตัวเตรียมเตากับพี่ต้น
ไหนกุ้งอยู่ไหน
กุ้ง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 
สีมันแกใส่ โอ้
เพิ่นกุ้งหยัง
กุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำเอาเท่เลย
กุ้งหยังเกาะ
กุ้งแม่น้ำจ้ะเออ
แม่น้ำ สิบโล
โอ้ยมันยังดิดอยู่เลยอ่ะมันเกี่ยว
กุ้งสด
เจ็ดโลโลละสามร้อย
กุ้งตายหรือยัง คุณน่ะดิดเร็วๆอยู่น่ะ
อยากกินชิบหาย
นะ
เอาไอ้ ไอ้เบิร์
อืม
ลุก ลุก
น้ำใส่ไม่ถึงว่าอันแลนออกได้
สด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 
รสมาก
เอา เอาน้ำแข็งมาหนอกดีกว่า
แมนถ้าเอาน้ำ
น้ำแข็งมาหนอกเลย
ถ้าเอาน้ำใส่นี่มันสิใส่ออกเลย
น้ำน้ำ อืม
ฮะหน้าเล็กคนสิครับ ป้า พอดีครับ
สดไหมครับ กุ้งแก้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวหอยแครงยังด้วยสามงู ยาสูบมาก่อน หอยหอยน้อยแง่เสียวไว้ย่างนะ คัดออก
นอกน้ำแข็งด้วยครับ กุ้งสดสด เออ
พ่อบอก
พ่อมานี่ แค่นี้แหละมั้งเดี๋ยวมันก็ตายมันเองแหละ
เดี๋ยวมันจะ ทับกันเองตายกันเอง
เดี๋ยวสิไปย่างหน้าบ้าน
โอ้
เอา เอาพ่อครับกุ้งยังดีอยู่ จัดไป หาย่างให้บัด
บอส บอสเนาะมีมีเตาไอ้เตาแบบไอ้นี่ก็ทั้งทั้งกิโลอะไรของเตาเตาบาร์บีคิวอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปเรียนที่กันกับปลัดสีปลัดก้อยนะเดี๋ยวนี้ เขาเป็นรับผิดชอบ เตาย่างกับเตา ย่าง เตาบาร์บีคิวมันจะย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเสียไว้ ครับพ่อเหรอครับผม
ต้มจืดต้มจืดครับ กำลังย่างกุ้งเด้อบัดนี้
เอ้ยไปถ่ายรูปให้เพื่อน
หึ
กุ้งตัวใหญ่ๆเนาะกินฮอดบักแม็กเนาะ
บอกแล้วอย่าฟ้าวกลับเป็นไงบัด เนี่ย
กุ้งแ
สด สดคนนี้ว่ามีอีกแล้ว
ตัวเบลสร้างหมอแก้มาดิ เดี๋ยวจำเบลสร้างหมอแก้มาดิ
ไอ้น้ำจิ้มตำได้หรอบ่
คัดแล้วบ่
ไอ้บอกต้องตาม
บ่หมายถึงว่ามึงคัดยัง
ไปคัดมาแล้วเบลมาดิ
เอาใส่ยังไงบ้างก่อน แห้งได้
เออหอยมันหนากรอบด้วย
หอย อันนี้อันนี้คัดไส้แล้วนะครับเด้อ หอยแครงคัดไส้ ตัวเล็กเราลวก
ย่างบ่งาม
เอาด้วยใหญ่ไปด้วยนะ
ย่างย่างไป
เฮ้ยจานลูกไปเยี่ยตรงไหนเนี่ย
ลวกกับย่างอะไร
ย่างกุ้ง ว้ายธรรมดาบ่
ปักไฟไหม
เมืองมันคือเมืองมันคือเมืองมัน
ปักไฟกูกับมึงเลย
แต่ทำทำงานทุกคน
หอยหอยหอย
เดี๋ยวไป
ชอบหอยไหมครับ
ชอบ
ชอบ
แต่หลังเริ่มจะไม่ชอบแล้ว สายเหลืองแล้วครับทุกวันนี้
ว่า จาน ก่อนจะชุดวะเนาะ เอาหอยใช้เอาหอยลงให้เป็นกวนจะชุดซะ
กุ้งกุ้งกุ้ง
เอาหอยลงกวนจะชุดซะเนาะ
หมูกระทะ
เอาเอาลงเลย
โลดบ่
กินมั้ย กุ้งมั้ย
แบบว่ากิน
เดี๋ยวสวยไม่กินตัวเลย คมเลยว่าเดี๋ยวสิฝากไปนั่ง
อ่ะลุงอันนี้ย่างหอยนะครับตัวใหญ่
บ่บอกว่าสามแม่สมบัติ
โอ้ยคนเบาเลย มันเครียดผู้ยายาล้านบ่หยอก อันผู้ใดบ่บ่ไปร้อยอังข้านย่ายบ่ได้สมบัติเด้อว่าซั่น บ่ได้ก็บ่เอาดอกนี่มันเครียดอีหลีบุ
อืม
อือ อาศัยอดีตงอดีตงผู้เฒ่าเด้ออยู่วงนี่ เออ
ผู้ใดมาไว้
ล้างไฟล้างไฟกูถาม
โอ้ย
กินสบายแน่
อันนี้แม่ มายานี่ยาปอกได้บ่นี่นี่นี่มันนี่สิปอกให้ นี่
เอาไม่ได้ขับรถไปงานนี่ยัง
จ้า ที่ได้สิบจังบาทเนาะเก็บไว้ให้คุณยา
รถจนแบบว่า
พี่ย่างเลยแซ่บ
บอกเดี๋ยวผมกำเองเขาขี่มาเข้าทายพี่ทำทำแบบนี้ไงทำแบบ
เอาอ่านลืมเนยเลยนี่เนยก่อนก่อนไหม
มีอยู่เหรอ
มีเนยก่อนเด้
อยู่ช่องไหน
ร้อยแปดสิบแล้วร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบที่ที่พันอะไรหรอกแต่ก็ลดให้อีก
กี่วันซี
เขาลดแบบลดกระจายอ่ะเขาคิดว่าเขาเป็น
เออเขาจะได้
ผมบอกผมอยู่ระยอง
ลุงม่วนเขาว่ากินหอยแรงดี
กินเนยเหรอ อ้วนจะเปล่าไปอ้วนอ้วนอ้วนคอยอ้วนจะบอกว่า
เอากัดกินนี่เอา
บอกมันแต่มันกินง่ายไป
ว่าพยายหอย
มันกินง่ายไป
หอยสด
เป็นคนอะไรเนี่ยเป็นคนที่แก่ไหม ไปยังครับเดี๋ยว เข้าใจอยู่หาโลก
จะไปใส่หลังยังบอกว่าใส่เป็นฟังไป นี่แหละนึกถึงบ้านเราเลยอ่ะสมัยก่อนนะคือลอนดอนอ่ะ ไอเด็กก็คือ
บอลมาอยู่เพื่อหยิบหมดขับรถ
ไปไหน
เอามาเราไปทาง
กุ้งครับกุ้ง
นายหน่อยบอกว่าต้นต้นสมใจเองเด้อเดี๋ยวคันคันคันงานละไอ้คันปลาล้านก็รู้นะ
สวย
เออเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปบอกปลาล้านแห่งกันเลย
สายมั้งสวย
สวยกับสวย
ปลาไปตามสวยอ่ะ
คิดหอดลูกไส้เลย คิดหอดลูกแม่
แล้วกลุ่มตัวที่สองคน
ยา
เออขึ้นมาไม่ได้เดี๋ยววันที่สองเรียกไหม
ตัดโยงไปเรา
โอ้ดิ่งหอมขีดหอมเลยหอม
อ่าย่างเนยนี่ย่างชีสครับ
ที่ว่านั่นสี่บอกคอหนีไม่เห็นถุงขยะซะ
นั่นแหละก็กองกระลังลังอ่ะลังอ่ะ
อันนี้เอาไข่คนก่อนมันบ่ทัน
เอาเอาใส่ไว้ป่าเนี่ย
อาจารย์จ่ามามามา
ป่าไปเอา
แต่ว่าแต่ว่าแป๊บนึงนะเราโชว์ด้วยก็ได้ถ้วยตักน้ำซุปอันถ้วย
กล้วยนี่กล้วยนี่
อ่าโอเคโอเค
อันนี้ต้นต้นขยะเคลียร์ลงนี่เลยใส่กองเลยเนี่ย เราทำความสะอาดไปด้วย
กินหลาย เราเป็นว่าแกไม่ได้ยกไปตอนนี้
เอา ไปทั้ง โอ้โหนั่นเนี่ย
ข้ากินกุ้งด้วย
กินกินไปเลยกุ้ง
แต่ว่าเล็กกีบบ้านเนี่ยคือกีบ
ไม่อยากกลับบ้านวันนี้
นี่นะม้วนเอามากิน
น้ำจิ้มไหม
นี่พูดแหมเจิดเจิดที่
ทหารแข็งแรงค่ะ
ใช่เลยตัวตัวเอ้ย
แกงลงใหม่
วันเดียวก็พอ
ละอันนะ
ใจได้เลยก็กินน้ำมูจ้ะ
ละไปผิดจับเลยก็ให้มันเรียน
งานเพิ่นอ้วน เดี๋ยวบ่ไปเบิ่งขึ้นนี่ไปไปอย่างย่าน เติมไปเสียไปนอนน้ำเอา ที่ว่านี่แม่จะนอนน้ำอายพะนะบ่ พักอยากนอนกลางถึงข้างหมาเงาหัว พวกการนอนของยังก็ยังใครอุ่นใจก่อนจะติดนอนกลางอยู่ มันนอนกลางอยู่ขึ้นเนาะ
อยากกูว่า อยากกูว่า
แต่ไปเลยคนละอันไม่ต้องใช้รถหรอกมันขูดสีรถ ผ่านนั้นเดี๋ยวขูดสีรถมันเป็นแผลมันหลายพันบาท
ไก่มันเป็นยังไงกันก็นางสินางจับเอาน้ำ
โอ้สดน้ำดีเถอะหลานสาวไหม เดี๋ยวปูแต่อัน แต่งใส่ถุงไว้น้ำ นะ เราไม่สมมือดอก
ตั้งกลางๆเขากินน้ำในกลุ่มเอาไปคุณกลางๆเขากินน้ำในกลุ่ม
เอา
เออเออ
เที่ยใส่อะไรกันอีหล่ะ
ตัวแบงแบง
เที่ยใส่ปลาเออ
เออ
เอาจานออกมาให้ มีกินอะไร
สาวนึงน่ะนะ นี่กับหลานเคยโอ้ยหลานไส้หลานไข่ การเอาบ่ล่ะลูก
จ้า
เอา
ก็ว่าเอา
โอ้
ให้ป้า
โอ้ย
เถียงกันไว้
ไอ้พ่อเอาก่อนเอาเอาขอบเปลือกเอาก่อน
ยิบตาใส่กัน
เอาขอบเปลือกเอา
ที่หลัง
เปียกคุณเลี้ยวมัน
เออ
พยายามเลี้ยงป่า
ของของไอ้พ่อเอาขอบเปลือกของเจ้าเอาขอบเปลือกให้ขอสาร
แค่ที่มันแค่
ฮะ ขอบเปลือกเออจังสันเอาขอบเปลือกลงมาไว้ลาง เอ่อ
กินก่อนอะไรเลยป้า
จังหวะนั่นล่ะไอ้ มามาหากินเขา ไอ้บัน ไอ้บันสองผู้ละสอง สองสี่
มามามาเขา
เอาอันเอามาให้ไอ้พ่อ
กินข้าวเร็วแม่ตาแกให้
เอาลูกให้ไอ้พ่ออีกเนี่ย
เอาตังค์ไว้
สี่สอบเอาสอบเป็นสองสอบเป็นหกสอบ หกสอบ
ป้ากินบ่กินเอาตัวนั้นไปเนี่ยนะนั่นหาตัว
กลับตอนไหน
ไป
ไอ้ไม่กินไม่
ไอ้พ่อมือนี้พ่อแม่พ่อน่ะสองสวนไปไหว้ค่ะ
ก็อยู่บนไปนครพนมพุ่น
เออนั่นล่ะไปเอาสีมาไว้ค่ะบอกมันอยู่ว่าเขามาเอา
อยู่ไปแกงกรุงเทพนะ
อันนี้ปลาเอามาอยู่เนาะ
ไปซื้อน้ำไข่เขียวสิล่ะ ไปซื้อเอาน้ำไข่เขียว นั่นน่ะเขียวสูง
อันนี้เน้นน้
แต่ปะยา บ่ได้ยิน
เราเล่นน้ำแข็ง
ซื้อซื้อลงไปนะไม่เด้อฝากเนี่ยอะไรไว้สำรองมึงมีก่อนเด้อเดี๋ยวโอนที่แบ่ง
เบอร์ เพื่อทำไมสมมติที่แบบ เดี๋ยวขอเพลง
ของเป็นมุกเลยสำรองก่อนแล้วเดี๋ยวโอนให้ นึกเพื่อนแนวที่จนสองร้อยแบบ มันเลยไปกด โอนของบัญชีว่า
หัวใส่กับปุ๊บไปนั่งเลยว่ากลางข้าง เราเท้าเราแข็ง เอาแข็ง
ลืมนึกไปเลยว่ะ ตัวน้ำสูงไม่ทำเรือมาก่อน เหลือเลยน้ำสวย
เมื่อว่ามูแดงครับ
น้ำแก้วอ่ะ
ไม่ได้หรอแข็งอะไรบ่
เป็นคนทางเราไปกิน
ร้อนน้ำแข็ง
อย่าไปยึดติดสีมันแค่เป็นสีปรุงแต่งกิน
ไปล้างเรือ เดี๋ยวน้ำแข็งไปล้าง
เอาต้ม
กินก็เป็นแค่ปรุงแต่งกินเลยอย่าไปยึดติด
ไปกินแล้วยา
เด้อว่าถือว่ามาเฮียนยาบ่ได้กินข้าวกินน้ำหิวกลางถอกลางทาง
บ่แม่งไปกินก้อนหมู
ลงไปไปบนมาแรง
เดี๋ยวจะมาเขามาหักกี่โมงกันบ่กัน
จ้าสิบโมง แท็กซี่แท็กซี่
แท็กซี่นี่สิเอาไงรถ
หมูเรา
แม่นละแกง
แกงเสียไป
นี่ไปเขาไม่รู้
แม่แล้วแกง
งานกันไปเขา
แม่แล้วแกง เออตีเราบันนี้ เมื่อกี้นี่ย่องผู้ใดแกงมาแสบแถวสั่น
มันจะคล้องแกงว่าแต่ น้ำคอนหูหมอ
เอาเขาแกงคนน้ำเนาะ
ไปตักเอาไว้ในหม้อผู้ลูกแม่แกงหลายนะ
ว่า หูยังเงี้ยงำนั่นเลยดีว่าไม่เลี้ยงไม่เลี้ยง
ไล่สดวะ
เออเออ
สลิดในตู้เลยเอาไปก่อน
โซ่หลายแล้วนี่
โซ่ยอดก็ของมากินเขา ของมา ไปกินใส่
สายน้ำ
เมียบ่อยู่
ผมก็สายน้ำสายน้ำสายน้ำ
มีผู้เฒ่าเกี่ยวคู่ว่าลุง
บ่สายเขียวตัว
เขียว
บ่อยากบ่อยาก ไป เรียกเขามือ
บ่ได้มาตุ่มมาพ่อ
ผู้นี้ว่ามีหน้าเจ็ดสิบไร่
บ่แน่ใจว่า
สี่สิบไร่ห้าสิบไร่อะไร อันนี้ร้อยไร่นี่
เกือบห้าร้อย